ไป
ยังมีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่ Volkswagen จะมาตั้งโรงงานในไทยหรือมาจัด
ไม่
ไอ้จังหวะก็ได้
ตั้งบริษัทขายรถเองในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หรือไม่มีความเป็นไปได้อีกแล้วในประเทศไทย ผมเห็นรถของ
เออ
Volkswagen ที่วิ่งในญี่ปุ่น ผมรู้สึกชอบดูน่าสนใจหลาย
อืม
ๆ รุ่นเลยนะครับเช่น Volkswagen Polo Golf นะครับ
เออ
T-Cross Tiguan นะครับแล้วก็รถไฟฟ้าอย่าง
พี่กวน
ID3 แล้วก็ ID4 แล้วก็ ID Buzz นะครับ
อ่า
ผมมองว่า Volkswagen เป็นแบรนด์ยุโรป แต่เป็นยุโรปที่ไม่ได้ขายความหรู แต่ขายรถที่เข้าถึงได้ ไม่ยากและขายงานวิศวกรรมแบบเยอรมัน เหมือนจะเหมาะกับคนส่วนใหญ่ในไทยจริงหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เหมือนเป็นโตโยต้าของรถยุโรปประมาณนั้น แล้ว Volkswagen
อื
อืมอืมอืม
มีโรงงานใกล้
มอืม
ๆ บ้านเราที่ไหนบ้างครับ ที่มีโอกาสจะนำรถเนี่ยเข้ามาได้โดยที่ภาษีไม่สูงมาก
จีนไง
พอมีโอกาสในการแข่งขันในกรณีที่มาตั้งบริษัทขายรถยนต์ในไทย แต่ไม่ได้ตั้งโรงงานประกอบ
ฮะ
ทีนี้สำหรับ Volkswagen
ไม่มานะ
คือที่ผมบอกว่าไม่มาเนี่ยผมพูดถึงวันนี้เลยนะคือณปัจจุบันวันนี้มัน
อืม
อืม
ไม่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาทำธุรกิจมาขายรถหรือแม้แต่ทั้งจะมาตั้งโรงงานประกอบในบ้านเราเลย
ครับ ครับ
แต่ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาผมเห็นข้อมูลในการที่
อืม อ่า
Volkswagen เนี่ยพยายามจะหา contact หา connection
อืม
อืม
ในการไม่ว่าจะเป็นในการเอารถมาประกอบในการเอารถมาขาย
ครับ อืม
เรื่อยๆมาแบบว่ามาแบบฟืบแล้วพอแบบจะเริ่มโปรเจกต์กันนู่นนี่
ถอยกลับ
แล้วอีกสัก3ปี4ปีเดี๋ยวมาใหม่อีก
เออ
อืม
ครับ
เอาไม่ว่าเอาไม่ว่า
เออ
ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชักเข้าชักออก
ง้างง้างอยู่นะเออ
ประมาณนั้นอะชักไปชักมา
<laughs>
ก็ยังไม่มานาทีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งวันเนี้ย
เออ จนสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ซึ่งวันนี้มันยังไม่เกิด
อืม
แน่ๆ
เออนะ
ผมเชื่อว่าอีกประมาณหลังจากนี้ไปอีกประมาณ5ปีผมว่าก็ยังไม่มี Volkswagen
อืม
ในไทยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ยังเชื่อแบบนั้นอยู่นะหรือไม่แน่
ครับ
มันไม่แน่ไม่นอนอ่ะกับปัจจุบันอ่ะ
มันขึ้นกับ factor หลายๆหลายๆอย่างจริงอ่ะ
เออ นะครับ
อ่ะ